วันนี้พี่ไหวพามากินอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าพี่ไหวกินเป็นเหรอ
เฮ้ย เอฟ ซี บอกอยากเห็นพี่ไหวเต้น
โชว์เนี่ยชูชูกล้องโชว์ก่อนโชว์กล้องปึ๊บ
ร้อนป่ะเผ็ดป่ะ
นี่ กินกันแบบนี้พี่น้องกินกัน
เออ
อืม แล้วไม่กินเนี่ยมาไม่ถึง
เออ เออมาไม่ถึงจันทร์
โอ้
มาไม่ถึงร้านด้วย
เชื่อเว้ยไอ้เหี้ย
เอ็กเอ็ก โอ้ย
เย้เพชรดำนี่เพชรดำเพชรดีอะคาเดมี่ เราจะลากันไปพร้อมพี่ชาติพี่จุ๋ยเต้นนะครับ ให้ โยโซ
นี่นะ
อาริโตโซมัตเซมากุเตะ
<laughs>
ได้เป็นเกียรติมากเนาะได้กินข้าวกับพี่ไหว
ครับผมขอบมากครับเนี่ยตัว
อ๋อวันนี้พี่ไหวพามากินอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าพี่ไหวกินเป็นเหรอ
จริงๆผมกินไม่เป็นหรอก
อย่างปลาเนี้ยน่ากระทืบนะเอาเรื่องจริง
เขาเรียกปลาอะไร
ปลาเก๋า
<laughs>
เฮ้ย เอฟ ซี บอกอยากเห็นพี่ไหวเต้น
ไม่ได้
เฮ้ย ใช่เหรอ
<laughs> มัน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 เสียลุกครับมันเสียลุกครับ
นิดนึง นิดนึงนิดนึง
ไม่ได้ครับต้องต้องขอต้องขอ
นิดนึงนิดนึง
ไม่ได้อายครับ
โอ้ย
ข่าวจะเยอะเลยนะ
อันนี้เขากินแบบลวกเหรออ๋ออ๋อต้องลวกครับอันนี้ลวกเหรอ
อร่อยมากเลยสดมาก
อ๋อซาซิมิอยู่นู่น นี่นะปลาเก๋าต้องบอกว่าขึ้นชื่อของที่นี่เลยเพราะที่นี่เขาเลี้ยงเองกินเองแล้วก็เลี้ยงพอ จากบ่อเลยนะครับ อือหือ
เดินเข้ามาเดินหาเรื่องเลย
ติดเหลืองปะเนี่ยจะติดเหลืองปะเนี่ยคลิปเนี้ย มีการปาดคอเกิดขึ้น ผมบอกว่าวันนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้เขาปิดนะ
ผิด
พอรู้ว่าพี่ไหวมานี่เปิดเลยนะ
ทำไมเพราะอะไร
ไม่รู้ดิ
ก็อยากสนุกนะแต่ว่านั่งเจ็ตสกีเราจะเมาเรือหรือเปล่า
อืม
ก็ก็นั่งคิดคิดอยู่เพราะเราไม่เคยนะ
ครับพี่ไม่เคยเหรอไม่เคยเหรอ
ไม่เคยเลยแหละไม่ผมไม่เคยนั่งเจ็ตสกีเพราะว่าเราจะไปเที่ยวอย่างอื่นนะผมพวกส
ผู้หญิง
สายบุญมากกว่า ไม่ไม่ใช่
บอล
ผมสายบุญนะ
อ๋อ
สายบุญ
เออเออรู้สายบุญอืมคืนนั้นที่ปีกไม้อะ
ปีนกิ่งไม้เราคือเพลิดเพลินเฉย
เห็นพี่เล่นเออสองลูกครึ่งครบสามเลยนะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะสะกิดทำไม
โค้ชบอกเลยว่าท่าเดี กินคืนนั้นเท่าไหร่
หืม เฮ้ยไม่ใช่ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นค่าดงค่าเด็กเราอืมเขาสายบุญ
หมื่นกว่า
สายบุญผมสายบุญ
อืมสายบุญวันนั้นถวายไปหลายหมื่นกัน
สายบุญ
<laughs> อันนี้ก็เรียกว่าโนบิตะเอ้ย
นาบิ
นาเบะ
นาเบะ
ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนาเบะ
นาเบะ
นาเบะนาเบะ
นาเบะ
โอเคอันนี้นาเบะนะก็คือว่าเอาพูดภาษาไทยอะบ้านเราอะสุกี้เอาง่าย เขาเรียกอ่าเรียกให้ฮารุฮาราไปงั้นนะ นาเบะ นาเบะ อ่าเนี่ยเรียกว่าสุกี้สุกี้ญี่ปุ่นนะครับก็มีปลาเก๋าเอ่อมีมีแต่ปลาเก๋าฮะนาเบะเนี่ย
อ๋อมีปลาเก๋าเออนาเบะนาเบะหมูนาเบะเนื้อมีหมดครับ
อ๋อ
จะเอาไหม
จะมีกี่อย่างอ๋อใจเย็นพี่ เอาเยอะ
ก็สั่งหมูสไลด์กับเนื้อสไลด์ได้
อ๋อเพิ่มได้อันนี้ก็คือปลาเก๋า
กระเป๋าก็เออ
เป็นเซตอยู่แล้วอืม
ดีที่สุดดีที่สุดแล้วเหรอ
อันนี้ recommend อันนี้ recommend
เอ่อ recommend United ใช่ไหมอ๋อ
recommended
recommended
ใช่ปะ
แปลว่าอะไรอีกอะเอาแยะเมื่อกี้ญี่ปุ่นไม่มามาภาษาอังกฤษอีกแล้ว
แปลว่าแบบต้องสั่ง
พี่ไหวรู้
Recommend คือ
recommended แปลว่าอะไร
ดีมันคือคือคงจะดีเลยนะ
โอ้ โอ้โห very good โอ
มันไม่ไม่รู้ว่าอ่ะคืออ่ะคำว่าอะไรนะ
้ เหมือนจะช่วยได้เลยไม่ช่วยเลยเลยเนี่ย
เออ ครับผม
โหลดกันโหลดดู ดีไปไป search อ่านใน Google ก่อนอันนี้โดเรมอน อันนี้อะไรฮะ
ซาชิมิ
ซาซิมิซาซิมิปลาเก๋า ซาซิมิปลาเก๋าเขาบอกว่าต้องชิมเนื้อปลาสดๆเพราะว่า
ใช่เหรอ เดี๋ยวลองดู
ใช่ใช่ใช่ให้พี่เขียว
อ่ะอ่ะมาพี่อ่ะชนกันเลยเดี๋ยวชนกันไปเลยชนแก้วนี่เราชนตะเกียบกันไปเลยตะเกียบจับให้มันตรงก่อนดี
จับไม่ค่อยเป็น
โอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาไปในนี่เลย
นี่ครับ ครับผม
ไม่ได้ดิเราเขากินต้องกินแบบญี่ปุ่น
ใช่ป่ะ
เอามัสตาร์ดไปไหน
วาซาบิ
อ่ะวาซาบิ วาซาบิวาซาบิมาให้พี่ไหวนะครับน้อง
เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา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 ไอ
ไม่มันต้องกินอ่านี่ก็ได้อ่าน้ำจิ้มรวมของผมนี่ผมชอบกินแบบนี้ใช่ดิ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
สู้สู้ตะเกียบ
ว่าอะไรอ่ะ
มือเปล่าไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ไหนอ่ะ
มัน มันคีบไม่ค่อยได้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคนที่ไหน
กินนี่แหละคีบกันแหละคีบ
แล้วบอกไปอยู่ฟูจิมาเป็นสามสี่สามสี่ปีฟูจินี่อะไรร้านอาหารใช่ไหม
คุก
ไม่ใช่เมืองเขาใช่ไหม
คุกครับ
ใกล้โดนแล้วไม่ไหวปะล่ะ
นี่จิ้มนี่พี่จิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มเลยจิ้มให้ชุ่มนี่
เออ เรียบร้อยเลย ยกเดียวยกเดียว
จิ้มให้มันชุ่มให้ชุ่มให้ชุ่ม
ขอสนใจก่อน
ครับผม
นี่ชูเนี่ยชูชูกล้องโชว์ก่อนโชว์กล้องปึ๊บ
แบบ
ร้อนป่ะเผ็ดป่ะ
นี่ กินกันแบบนี้พี่น้องกินกัน
เออ
อืม
เป็นไง
นะ เดี๋ยวบอกก่อนเป็นไง บอกก่อนเป็นไง
แรงบุก
เป็นไงเดี๋ยว
แรงบุก
พี่ไหวบอกดิ
เดี๋ยว
ร้อนไง
มันอร่อย
ตักไฟวะล่ะ
มันอร่อยดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่พูดไม่ออกเลยเหรอพี่ดี
อ่ะ แค่แค่ยกเดียวก็ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนบอกก่อนมันเป็นไง
อ๋อคือว่ามันก็แสบจมูกนะ ผมก็ผมกินไม่เป็น
เปลือรสชาติเนื้อปลากับกับรสชาติเป็นไงซาซิมิหวานไหม
อ๋อ อร่อยมากนะครับผม
อื ม
ไอ้ไอ้จะบอกให้ว่ากินกินดีมาก
แต่เอ็กไม่เชื่อ อืม
เอาหน่อยเอาหน่อย
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินเนี่ยถ้าไม่กินเนี่ยมาไม่ถึง
อ่า เออมาไม่ถึงจัน
โอ้
มาไม่ถึงร้านด้วย
มันเชื่อเว้ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย
เย้เพชรดำนี่เพชรดำเพชรดีอะคาเดมี่ แกแค่
ไหนอร่อยไหม
โอ้โหเป็นไง
ร้อนไหม
มันทรมานในหัวเออ
นะ
ขึ้นจมูกเลย
อะไร อันนี้เนื้อแช่เย็นมึงมาอะไรกุ้มใจอะไรเอ็กยังไง
เอ๊ะอยากภูมิใจ
แชร์ล้มหรือไง หรือไง เป็นไงบอกเขาลุ้นอยู่เนี่ยมึง
ร้อนนะ
เป็นไงเป็นไง
ยอดมากน้ำตาไหลเลยอร่อยมากจริง
อืม ยำแซลมอนนี่เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดพี่
ใช่เหรอ
อ้าวเขาบอกน้องเขาบอกมา นี่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ภาษาไทยเนี่ยยำแซลมอนใช่ไหม
เออ
ภาษาญี่ปุ่นยำแซลมอน
โอเคให้ผมกินแล้วเหรอ เอาได้ได้
ผมป้อนผมป้อน
อ่ะ อร่อยดีมากครับ
โอ้โหนี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟน้ำให้ผมนะครับ
เนี่ยครับผม เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาเสิร์ฟน้ำซุปให้ผมนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอโทษนะครับเสียงดังโวยวายไม่เท่าไหร่เจ้าของร้านมาเติมน้ำซุปให้กินด้วยนะครับ
เป็นไง
อร่อยมากครับ
ยำแซลมอน
หืม อุ้ยกับเติมเสร็จแล้วปากเนี่ย
เผ็ด กลัวกลัวเผ็ด
นะ เดี๋ยวพี่ไหวไม่เจอกันแป๊บเดียวนะไม่กี่วันเองนะดำเมี่ยมเลยนะ
โอ้โหวิ่งกลางแดดนะครับ
ถามจริงมามาเก็บตัวหรือว่ามางมงมหอยเนี่ย
ผมยังมาบ่อยเลย
ฮะ ตัวดำเป็นเหนียงเลยถามจริง
ครับผม
พี่วิ่งขึ้นเขาฟูจิปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ภูเขาไฟปะเนี่ยไม่ตัวดำอย่างเงี้ย
คือว่า ไอการซ้อมมัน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 หนักกับพูดตรงๆว่าเราก็ถึงเวลาสามโมงสามโมงนี้เราต้องวิ่งแล้วนะสามสามสามโมงเย็นเนี่ยสามโมงครึ่งนะ
โอ้ อืม
รวด
แล้วมาเก็บตัวนี่ได้มีเวลาคุยกับที่ปีกไม้วะ
ไม่มีไม่มี
ไม่พี่นันไงพี่นันที่อยู่ปีกไม้อะเพื่อนพี่ไหมเหรอ
อ๋อไม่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  เออ <laughs> เดี๋ยวเขาคงลงดีอยู่ชั้นหน้ามั้ง
นี่นะครับโฉมหน้าของ ลูกเจ้าของค่าย
ครับเอาหัน
หรือพี่สวัยเขาเรียกว่าท่านประธานท่านประธาน
ท่านประธาน
นี่นะคะท่านประธานยังหนุ่มอยู่เลยนะ
นี่ครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรอยากตอบแทนท่านประธาน
อันนี้ผมแพ้เลย
เอาแพ้
แต่นี่มีสหายร่วมรบ รบมากับผม
อ่ะต้องมีตัวแทน นี่ครับ
จริงผมกิน
ผมก็ เป็นอะไรที่แบบว่าต้องขอขอบคุณแทนพี่สวัยด้วยนะครับ
เอะอันนี้เหรัญยิกอันนี้เหรัญยิก
ที่เก็บพี่สวัยมาเลี้ยง นี่นะ
เป็นไงครับ
ไม่ยิ่งกว่านี้ไหม
เขาบอกว่าที่นี่จันทบุรี
ครับผม เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการต้อนรับที่ดีมากที่แบบว่ามาแล้วอยากมาอีก
สไลด์หมด เอาเยอะได้
เอาเนื้อไหม
ปลาปลา
ปลาเหรอ
ปลาเก๋าหมดเนี่ยปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ต้องฆ่าใหม่
ปลา
เฮ้ยจริง
อุ้ยเดี๋ยวติดเหลืองนะเดี๋ยวติดเหลือง ก็ปลาเก๋าหมดแล้ว เขาบอกว่า
เชือดใหม่
ไม่ไม่มีนะไม่มีแบบว่ามา standby รอมันจะไม่สดเขาบอกว่าถ้าจะเอาอีกต้องไป
ฆ่าเลย
ใหม่ เพราะฉะนั้นต้องมอบหน้าที่นี้ให้พี่ไหวครับเพราะว่าอดีต อดีตนัก ฆ่า
แต่ตอนนี้สายบุญแล้ว
เหรอ
สายบุญ
ใกล้ยังโฟใกล้โดนยัง
ไกลแล้ว ไกลหนึ่งยก
ช่วยรอพี่ฉุยนะ
ได้ได้เลยครับ ถุยเขาก็ดีนะเขาก็มา
แล้วค่ายมวยไกลจากที่นี่มา
ค่ายมวยปิดไปแล้วครับ แต่ปิดไปเป็นไปหลายสิบปีแล้วครับ
อ๋อ
แต่ก็มีมวยดังๆก็มาช่วยถือเป้าให้นะไหว
อ๋อ
มวยดังๆที่ค่าย
อย่างเช่น ยกตัวอย่างใครฮะมวยดัง
พลอยเมืองจันทร์
พลอยครับผมพลอยพลอยพลอยเมืองจันทร์ที่เป็นแชมป์ช่องเจ็ดนะ น้าแอลเนี่ยกับท่านประธานเนี่ยได้ เขาเรียกว่าจัดมวยดีทางทางแถวจันทบุรีแล้วก็อดีตที่เป็นนักมวยแล้วก็เขาเรียกว่า มาเทรนฝีมือให้
อืม
โอเคเนาะ
โอเค
การรีวิวของเรา
เมื่อคอลเซ็นเตอร์โทรหามดเอ็ก
มีอะไรนี่มีอะไรครับมีอะไรมีอะไร มีอะไรแล้วโทรมาทำไมเนี่ย เออโทรมาจังเลยไอ้ไอ้ไปรษณีย์ก็แม่งไม่เคยส่งเหี้ยอะไรเลยใช้ไปรษณีย์ไม่เป็นส่งมาทำไมวะ อะโทรเพื่ออะไรไม่เคยส่งไม่เคยอะไรเลยอะนางไม่มีส่งด้วยทุกวันนี้โทรศัพท์ยังแชร์เน็ตเขาอยู่เลย เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ฮะ โอ้โหพี่มันสกสกสคนครบาลอะไรเป็นหมดอะเออ เป็นทุกอย่าง โยธาโยเธอเป็นหมดทุกวันนี้จะเก็บขี้กินแล้ว ไม่เป็นอะไรเล่าเป็นอะไรอะมีเบอร์ส่วนตัวไหม มีผัวยัง อะยังไม่มีผมชื่อมดเอ็กนะ แล้วสมัครแล้วผัวแล้วมาผัวไหม อะเพื่อนๆเลยมดมดเอ็กเลียล้มเลียลาก เลียลากไส้เออเออ อ้าววางทำไมอ่ะโอ้โหด่ากูไฟวางกูอีกไอ้เหี้ยกูไม่ยอมอ่ะวางไปแล้ว
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
และเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ไปขับเจ็ตสกีมาเกือบกลับมาไม่ทันท่านประธานเขาบอกว่ากลับเถอะพี่ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าตะวันตกดินแล้วเดี๋ยวจะมาไม่ถูกเดี๋ยวจะไปชนเกาะ
หลงทะเล โอ้โหวนรู้เรื่องอ่ะ
อ้าวแล้วมาได้ยังไงเนี่ยเอ็ก
มามาไม่ทันเจ็ตสกี มาทันกิน่าแล้วกิน่าแล้วอร่อยมากร้าน
บันตะนี่เป็นไงพี่
อร่อยหมดทุกอย่าง
อร่อยหมดทุกอย่างเลยอาหารที่มานี่อร่อยหมดทุกอย่างเลยพี่
ของอร่อยหมดแล้ว
แล้วที่เหลือมาพี่
ไม่อร่อยไม่อร่อย หยอกหยอกหยอก
เอาดีๆ
หยอกหยอกหยอก
มาเรียกลูกค้าไม่เป็นไรอร่อยหมดทุกอย่างจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอร่อยแบบว่าหมดไปหมดทุกอย่างคือว่าเหลือ
ไอ้พูด
อร่อยอร่อยทุกอย่างเอออร่อยทุกอย่างเลยไม่มีคำว่าหมดอร่อยทุกอย่างต้องฝากไว้ด้วยครับร้านนะครับถ้ามาจันทบุรีนะต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่คนที่มาเยือนอ่ะที่ไม่ใช่คนจังหวัดเนี้ยต้องมาที่นี่นะ
แล้วดูบรรยากาศ
เอาง่ายๆเลยมาถึงนะหิวนะพักนี่เลยบันตะปุ๊บพอบันตะปุ๊บ เรียงเมตรนี่นี่เดินเล่นหน่อยนี่บรรยากาศชมบรรยากาศรอบๆปุ๊บเป็นไงออกกีฬาหน่อย
ย่อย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 อ่ะ
พอขี่ปุ๊บ
โอ้เรือ
ไปกระโดดไปไปไปเล่นกับคลื่นปุ๊บหิวอีกแล้ว
กลับมาซ้ำ
แม่งอีก พอกินเสร็จปุ๊บหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเข้านู่นเลย
เลย
ที่ไหนวะ
ภูวิลล่า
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 ต้องบอกว่า
ภูวิลล่าจันทบุรี
ครบ
หมอนะ
ครบวงจรพี่
หมอหมอพาเด็กมาที่ไหน
นั่นไงเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าแต่ไม่เหมาะกับพี่จุ๋ยอย่างเดียวคือเด็กไม่มี ขอโทษครับ อ่ะโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะผมนะผมก็อิ่มแล้วรออะไรอ่ะกลับสิครับใช่ไหมก็ฝากไว้ด้วยร้านมันตะนะครับจันทบุรีเดี๋ยวผมเอาเพจไว้ตรงนี้นะคือทักมาจากถ้ามาจากช่องกาลครั้งหนึ่งByโค้กซีโร่บอกได้เลยว่า
ลด
สิบเปอร์เซ็นต์
จ่ายให้ด้วย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หยอกหยอกหยอกนี่นะบอกมาหาเจ้าของร้านเลยชื่อ
มิวครับ
พี่บิวนะผมฝากไว้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อไปดูครับอย่าลืมไป ไปอาบน้ำเปลี่ยนผ้าครับผม
สวัสดีครับ
แล้วเนี่ยรอให้ท่านประธานพาทัวร์ต่อจันทบุรีลุยไปพี่ไหวไหวปะเนี่ย
ไหว
เดี๋ยวโดนผมแน่
ร้านนี้ร้านนี้อะไรอะไรอร่อยสุด
เอ่อ
วาซาบิ
ทุกอย่างครับ
โดนวาซาบิไปเป็นไง
โอ้เผ็ด
โอ้แล้วพี่มารู้เลยลิ้นชาไม่หายเลย
พี่ ถ้าไลฟ์สดที่ร้านอ่ะมันจะเสียงดังนะมันมีเสียงเพลง
อืมไม่เป็นไรขณะวันนั้นที่ไปใต้อ่ะ
เป็นไงครับ
เสียงเพลงเสียงดังกันพี่ฉุยบอกว่าปิดเพลงเลย
เพลงไลฟ์สด
เออเอาเด็กมานั่ง
ฝากงานเข้าอยู่เรื่อยเลย
เอ้าคุณบอกว่าคุณอกหัก
เดี๋ยวเราจะลากันพร้อมพี่ท่าพี่จุ๋ยเต้นนะ ไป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  สำหรับคุณนะครับค่ำคืนนี้ เราขอลาไปโดยอาเต้นสี่คน กับเพลงนี้ โอเค